มัน ภายในรถเนี่ยเท่าที่เห็นนี่ก็เรียกว่าสภาพนี่ ดีกว่าที่คาดการเอาไว้เยอะนะครับถ้าเทียบกับอายุของรถยนต์แล้วถือว่าดีมากๆเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่นี่ก็อีกหนึ่งรถตู้ สายชิวสภาพเรียกว่าพร้อมใช้งานดีกว่านะฮะสภาพเรียบร้อยดูดีนะครับรถยอดนิยมสีสันก็ยังดูสะอาดเรียบร้อยสวดทรงยังดีอยู่นะครับจัดทรงมากำลัง งามเลยนะครับไม่ได้ดูทรุดโทรมอะไรดูเป็นรถ เรียบร้อยสภาพดีต้อง มาดูกันนะฮะ ก็สีสันสวดทรงอะไรก็ ดูดีครับนะรูปมีน้อยไม่มี <coughs> รูปมีไม่กี่รูปแต่ก็ พอจะได้เห็นอยู่ถึง ความ สมบูรณ์สมรรถภาพมันก็ผมว่านี่ระดับ แปดสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะ นะครับเครื่องก็ดีเซลแท้ๆของมันอยู่แล้วก็ บำรุงรักษาไม่ยากเย็นครับอะไรก็ไม่ต้องห่วงครับรถเพื่อการพาณิชย์แบบนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเอาไปใช้งานส่วนตัวทำธุรกิจรับส่งหรืออะไรเนี่ยไม่ต้องกังวลครับ รถพวกนี้เข้าอู่ที่ไหนช่างต้องซ่อมเป็นอยู่แล้วนะฮะ เรียกว่า <coughs> น่าจะใช้งานได้เป็นอย่างดี มีอะไรน่าสนใจอีกล่ะสิ นะครับ สภาพสะอาดทีเดียวเชียว